ทองคำที่แปะขนมถ้าไม่แน่ใจว่ากินได้ไหมเขี่ยทิ้งไปเลยจะดีกว่า คือตอนนี้ไอ้ทองปลอมมันระบาดเยอะมากๆเลย และหลายๆคนก็แยกไม่ออกเนี่ยนะคะ จะขยี้ให้ดูคือบางทีมันก็คล้ายทองแท้มากๆเพราะทองปลอมมันมีอยู่หลายชนิด วิธีดูอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เผาไฟนะคะ เนี่ยดูสิคะ ถ้าเป็นทองแท้มันต้องไม่ไหม้นะทุกคน อันนี้เผามาเป็นทองแดงโลหะหนัก กินไปสะสมเยอะๆเนี่ยคืออันตรายมากๆนะทุกคน คือเราก็ไปบังคับคนขายไม่ได้นะคะ แนะนำคนที่เอามาใช้หรือคนที่จะทานเนี่ยดูให้ดีๆก่อนนะ ทองที่ทานได้นะคะ จะต้องเป็นทองบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค เท่านั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเผาไฟให้ดูเลยนะ คือถ้าเป็นทองคำแท้ๆค่ะ มันจะไม่แพ้ไฟเลยก็คือมันจะไม่ไหม้นั่นเองทุกคนดูสิคะ เดี๋ยวเผาให้ดูชัดๆกันอีกรอบเลยนะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไฟแช็กระเบิดเอา นี่เลยค่ะ มันจะไหม้แต่กระดาษนะ ตัวทองคำเนี่ยก็ยังเป็นทองคำอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยทุกคน เวลาเลือกซื้อก็ดูกันให้ดีนะ แล้ววิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือราคานั่นเอง ราคาที่ว่า สอง กรัมหลักสิบหลัก